งานของทหารกล่าวโดยสรุปได้แก่ การป้องกันประเทศและการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ งานนี้มีขอบเขตกว้างขวางมาก อาจกล่าวได้ว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับงานของชาติทุกๆสาขา พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเสด็จไปทรงเยี่ยมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สี่มกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนสองปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง โครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความยั่งยืนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ บุคคลที่ก้าวสู่เส้นทางเกียรติยศของความสำเร็จได้นั้น จะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหา มีความอดทน สามารถฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามโดยไม่ย่อท้อ ประการที่สำคัญก็คือการมีจิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมนับเป็นพลังงานอันแฝงเร้นอยู่ในกายที่มีคุณค่ายิ่ง บุคคลใดหรือองค์กรใดได้กระทำประโยชน์ต่อแผ่นดิน ทำให้ชาติบ้านเมืองมีความเจริญ มีความก้าวหน้า มีความสงบสุข คนในชาติมีความสามัคคี มีสุขภาพแข็งแรง มีการศึกษาที่ดีพอที่จะประกอบอาชีพได้ ถือว่าบุคคลหรือองค์กรนั้นได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดินเกิดแล้ว การที่ประเทศชาติจะมีความเจริญอย่างยั่งยืนได้นั้น ต้องเริ่มพัฒนาจากการสร้างความรู้และสร้างอาชีพ โครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความยั่งยืน จึงเริ่มต้นจากการที่โครงการคืนคุณแผ่นดิน โดยคุณประสิทธิ์เจียวกก ประธานโครงการที่มองเห็นว่าการให้อย่างเดียว ไม่เกิดการยั่งยืนหรือต่อยอดได้ จึงเกิดการร่วมมือกันระหว่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและโครงการคืนคุณแผ่นดิน โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั้น มีหน้าที่หลักอยู่แล้วในการทำงานด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เมื่อทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมมือกัน จึงเกิดการพัฒนาต่อยอด สร้างความมั่นคงแก่ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ครอบคลุมทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคนในชุมชน ทางด้านสุขภาพคนในชุมชน มีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้านสังคมชุมชน เกิดการสร้างความร่วมมือกันในชุมชน ช่วยกันต่อยอดสิ่งที่มีในชุมชน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ รวมทั้งทางด้านการศึกษานำไปสู่การร่วมมือกันแบบบูรณาการทุกภาคส่วน โดยเริ่มจากการคัดเลือกหมู่บ้านต้นแบบ สิบ หมู่บ้านทั่วประเทศ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับหมู่บ้านอื่นๆต่อไป หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มีวัตถุประสงค์ พัฒนาคน ชุมชน พื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน มีความสมบูรณ์แบบองค์รวม และเกื้อกูลต่อการป้องกันประเทศซึ่งโครงการคืนคุณแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์ช่วยเหลือพัฒนาชุมชนให้อยู่ดีกินดี ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง มีความสามัคคี ทั้งสองหน่วยงานต่างขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์เดียวกัน ที่ต้องการให้ประชาชนทุกคนสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง และเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และโครงการคืนคุณแผ่นดินจึงได้ทำพิธีลงนาม บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความยั่งยืน สำหรับโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความยั่งยืน จะพัฒนาใน ห้า มิติประกอบด้วย มิติแรก เศรษฐกิจ รายได้เพิ่มขึ้น ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บริหารทรัพยากรภายในให้สมบูรณ์ และให้เกิดมูลค่าเป็นเศรษฐกิจให้ได้ มิติที่สอง สุขภาพ มีแอปพลิเคชันมีหมอเป็นเพื่อน มีเพื่อนเป็นหมอ ซึ่งเชื่อว่าประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็สามารถหายได้ มิติที่สาม สังคม เรียนรู้ประเพณีอาชีพวัฒนธรรมของชุมชน ทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ใกล้ชิดกัน เกิดเป็นการพัฒนาในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน มิติที่สี่ สร้างสรรค์ให้ชาวบ้านทุกคนทำของเล็กๆน้อยๆหรือผลิตเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นจากชาวบ้านโดยตรง อาจใช้เทคโนโลยีในมือถือ นี่เป็นสิ่งต่างๆที่สามารถคิดและทำได้เอง และมิติที่ห้า การศึกษา โดยการศึกษามีสองแบบ ได้แก่ การศึกษาปกติทั่วไป มีตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงปริญญา และการศึกษาของภาคประชาชน ยกตัวอย่าง อยากศึกษาเรื่องปุ๋ยหมักศึกษาเรื่องนวัตกรรมการศึกษาเกี่ยวกับการแปรรูปขยะให้มีมูลค่า ปัจจุบันทางโครงการใช้เทคโนโลยีมาเป็นการประมวลผล ชาวบ้านประชาชนทั่วไปสามารถติดต่อซื้อขายกันได้ ตัวอย่างเช่น อำเภอจอหอ จังหวัดนครราชสีมา มีสินค้าชุมชน คือเห็ดที่นำมาเป็นขนมขบเคี้ยว ก็นำมาขายเพื่อเพิ่มรายได้ รวมถึงชุมชนอื่นก็นำมาขายได้ โดยใช้สหกิจชุมชนเป็นตัวขยาย ซึ่งสหกิจชุมชนมีสามแบบดังนี้ค่ะ สหกิจชุมชนแบบเจ้าของ คล้ายๆร้านสะดวกซื้อ จะมีสินค้าการเกษตร พืชผักผลไม้ หรือสินค้าที่ชาวบ้านผลิต และสินค้าจำเป็นทั้งหมด แต่ว่าให้ใครเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่ง สหกิจชุมชนแบบสนับสนุน คือมีร้านอยู่แล้ว แต่ไม่มีสินค้าจากโรงงาน เพราะเข้าถึงไม่ได้ จะเข้าไปสนับสนุน และสหกิจชุมชนแบบช่วยเหลือ คือไม่มีอะไรเลย แต่ขายเป็น มีความตั้งใจที่จะขายและทำได้ดี ต้องไปก่อสร้างร้าน ซื้อของมาให้ ช่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ฟังคะ โครงการคืนคุณแผ่นดิน ปฏิบัติงานมาเข้าปีที่สิบแล้ว โดยต้องการที่จะพัฒนาแบบยั่งยืน และถาวร พร้อมไปกับการพัฒนาเทคโนโลยี และยกระดับของภาคประชาชน อย่างครบถ้วน ครบวงจร ซึ่งการจัดตั้งโครงการหมู่บ้านพัฒนาเพื่อความยั่งยืน จะมีการศึกษาอย่างถ่องแท้ เพื่อให้ประชาชนยอมรับอย่างเต็มใจ พร้อมกับการเข้าไปดำเนินการจริงอย่างจริงใจ เพื่อพัฒนาทุกกลุ่มอาชีพ ให้เกิดประโยชน์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น โดยมีโครงการนำร่องหมู่บ้านต้นแบบทั่วประเทศอยู่แล้ว จำนวน สิบ หมู่บ้าน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะขยายพื้นที่การพัฒนาหมู่บ้านเพื่อความยั่งยืน สามสิบ หมู่บ้านต่อไป ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สี่ มกราคม เป็นวันที่ สี่ ของปี หรือวันที่ ห้า ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยหกสิบเอ็ด วันในปีนั้น วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งยังเป็นพระยาวชิรปราการ ได้สู้รบกับทหารม้าพม่าที่ไล่ติดตามขณะหลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยา ณ บ้านพรานนก อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ชัยชนะอย่างงดงาม เหล่าทหารม้าของไทย จึงกำหนดให้วันที่ สี่ มกราคมของทุกปี เป็นวันทหารม้า วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศพม่าได้รับเอกราชจากจักรวรรดิอังกฤษ โดยมีนายอูนุเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก และถือเป็นวันชาติของพม่า วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พิธีเปิดทางด่วนเฉลิมมหานคร ช่วงดินแดงถึงท่าเรือ อย่างเป็นทางการ ในวาระสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ทางด่วนสายนี้มีระยะทางประมาณ แปดจุดเก้า กิโลเมตร เป็นหนึ่งในเส้นทางสามสายของทางด่วนเฉลิมมหานคร ทางด่วนโครงการแรกของไทย ซึ่งจัดสร้างโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด องค์การนาซาส่งยานสปิริตลงจอดบนดาวอังคาร วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตึกระฟ้าเบิร์จคาลิฟา ซึ่งเป็นอาคารสูงที่สุดในโลก เปิดอย่างเป็นทางการในดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่นพรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่นพรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวย